สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซ ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนทุ่มครึ่ง อาร์เซนอลจะมาเป็นต่อที่ลูกครึ่ง อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซ 2ทีม ที่ก่อน เรียกว่าพักเบรกไปอ่ะ ก็ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ อาร์เซนอลตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมีอยู่ 40 คะแนน ส่วนคริสตัลพาเลซ ก็อยู่อันดับที่ 14 นะ มีอยู่ 21 คะแนน ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับโซน ตกชั้นเข้าไปทุกทีนะ ผลงาน5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลครับ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ค่อยดี ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 กำไร 1 เจ้า 1 ขาดทุน 3 ส่วนคริสตัลพาเลซ5เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 กำไร 2 เจ้า 1 ขาดทุน 2 ส่วนการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดอาร์เซนอลชนะ 3 คริสตัลพาเลซชนะ 1 แล้วก็เสมอกันไป 1 นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้ว บอลต่อก็น่าหวาดเสียว บอลรองก็น่าหวาดเสียว นะฮะ เพราะว่าผลงานมันดู แป่งๆทำไมไงไม่รู้นะ อาร์เซนอลก็ไม่ค่อยดีคริสตัลพาเลซ ถ้าในบ้านก็ยังพอโอเคอยู่แต่ถ้านอกบ้านก็ไม่ไหวเหมือนกัน ยังไงดีล่ะเกมคู่นี้ เช็คพูลเช็คแฮนดิแคปสิ ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย เลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านอาร์เซนอล ปรับราคาลดลงทั้งหมด5รายครบถ้วน ช่องเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน พูลอยู่อาร์เซนอล แฮนดิแคปลูกครึ่ง แม้จะแพง แต่เจ้าทั้ง5รายก็เลือกที่จะเชื่อใจ เจ้าบ้าน อาร์เซนอลหรือเจ้าบ้านบอลต่อว่าจะชนะแฮนดิแคปได้ปรับราคาลดลงหมดเลย ส่วนช่องทีมเยือนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ และข้อมูลพื้นฐานสักครู่ ก็ยังคงต้องอยู่เชื่อใจ อาร์เซนอล นะครับ เป็นที่เด่นตัวเน้นสุด10 ดาว นะ เชื่อว่าอาร์เซนอลเองน่าจะต้องรีบฟื้นละ เพราะว่าจะได้กลับมามีลุ้นแชมป์ลีกนะ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ เพราะว่า จ่าฝูงมี45อาร์เซนอลมี40ก็ห่างแค่5คะแนน อะไรอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ นะจัดไปนี่คือตัวมากที่สุดเน้นสุดตัวที่1ครับ นะใน EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับอยู่ต่ออาร์เซนอล สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ